โอ้จริงด้วยจริงด้วย
อ่าสวัสดีครับ วันนี้เรามาเปิดทริปที่
วัดถ้ำหลวงเชียงดาว
ถ้ำหลวงเชียงดาวอำเภอเชียงดาว วันนี้เราจะไปไหนเอ่ย
จะไปห้วยน้ำดัง
ไปห้วยน้ำดังใช่ห้วยน้ำดัง วันนี้เรามาแวะไหว้พระก่อน
ใช่
มา สักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์สักหน่อย
ใช่ไปเสริมสิริมงคลให้กับตัวเองนะคะ
เราจะไปห้วยน้ำดัง ไปสัมผัสอากาศหนาวอีกเช่นเคย ไม่รู้จะหนาวขนาดไหน
ก็เดี๋ยวไปสัมผัสบรรยากาศกันดูเนาะ
เราจะไปดูหมอกด้วยเป็นแผ่นๆสวย
ก่อนอื่นเราก็เข้าไปดูในถ้ำกันก่อน
ไป
มีสิ่งตื่นตาตื่นใจไหม
อ่าไป
ไปกันต่อ
ขออนุญาตถ่ายคลิปด้วยนะคะ
เจ้า ถ้าพร้อมแล้วเชิญด้านนี้เจ้า
ปู่มั่นเคยมานั่งตรงนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ ตรงนี้จะเป็นประตูแรกนะคะเขาเรียกประตูสารวันเตี้ยลงค่ะ
อ๋อ
แต่ถ้ำนี้คงจะมีเป็นพันๆปีอะค่ะ
หลวงปู่มั่นท่านมาอยู่นี่ได้กี่ปีแล้วคะ
ค่ะ ก็ตั้งแต่ แรกๆเนาะ
อืม
ตรงนี้ลานกว้างๆนี่เขาเรียกสนามกีฬาเทวดานะคะ
อ๋อ
ว้าว
ข้างบนมีค้างคาวค่ะ จุดดำ
โอ้
อ๋อจริงด้วยจริงด้วย
ดำ อีกสองร้อยหกสิบเมตรค่ะ สำหรับไกด์ก็จะหมดหน้าที่ตรงนี้นะคะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
สองร้อยเจ็ดสิบครับ
ค่ะ
ไปจุดจอดนอนนอนตรง
เดี๋ยวรอใบเสร็จแป๊บหนึ่งนะครับ
ได้ได้
พักคืนเดียวใช่ไหมครับ
ขึ้นเดียว
คืนเดียวเนาะ
เดี๋ยวมีตามไมค์คันนึงไม่อยู่ไหนละ
อ๋อครับ
ลงไปก่อนละ
อันนี้จะเป็นใบเสร็จค่าพื้นที่นะครับ ขอบคุณครับผม
ครับขอบคุณครับ
ร้านที่สองนะคะ ด้านล่างก็มีร้าน เดี๋ยวเราจะไปร้านที่สามกันนะคะ นี่ด้านล่างก็มีนะคะ อันนี้ร้านที่สี่โซนดีนะคะ
มองเห็นไหม
ตรงนี้นะคะก็จะเป็นส่วนของห้องน้ำนะคะ ที่ถัดออกมาจากตรงที่เรากางกันนะคะ นั่นก็คือลานที่สามหรือว่าโซนสี่ จุดนี้นะคะก็คือมุมมองจากโซน C นะคะ หรือว่าโซนที่สามนะคะ จากลาน เป็นลานจอดรถนะคะ แต่ว่ารถกางเต็นท์สามารถจอดพักได้ ด้านล่างนะคะ จากโซนที่สามก็ สำหรับเต็นท์ราบนะคะ ตอนนี้นะคะหมอก ฟุ้งขึ้นมานะคะ เป็นเวลาหนึ่งทุ่มยี่สิบนาทีนะคะ อุณหภูมิอยู่ที่สิบหกองศา นี่นะคะลานสองตอน หนึ่งทุ่ม สี่สิบนาที
แปลว่าร่องลม
อ๋อลองลง
ลมมันจะผ่านตลอด
กิ่วลมอะนะ
เห็นไปที่ไหนก็มีแต่กิ่วลมกิ่วลม อืมถ้าจะอุ่น หนาวหู
นี่นะคะ
อย่างที่ทำไมไม่ซื้อตรงนี้อ่ะ
ใช่
ที่ขี่รถเก๋งไปซื้อ
ตอนนี้นะคะเวลาหกโมงสี่สิบนาทีอุณหภูมิที่ห้วยน้ำดังอยู่ที่สิบสามองศานะคะ หมอกที่นี่ฟุ้งกระจาย ทั่วลานกางเต็นท์เลยค่ะ
เมื่อวานที่ว่าไหน
มองไม่เห็น วิวด้านล่างเลยนะคะ ตอนนี้นะคะ เจ็ดโมงแล้วก็คือจะเห็นหมอกเป็นแผ่นตรงนู้น นะคะ แดดเริ่มออกหมอกก็ จางออกไปหมดนะคะ สำหรับตรงนี้นะคะเลี้ยวเข้ามาก็คือจะเป็นจุดชมวิวดอยกิ่วลมนะคะ อันนี้นะคะก็จะเห็นวิว มากกว่าตรงลานกางเต็นท์ตรงนั้นนะคะ
อ๋อ น่าจะใช่ ใช่ไหมน่ะห้วยน้ำดัง กางเต็นท์ไหมมันมีลงไปตรงนั้นไหม ถามนี่ว่ารถลงได้ไหม จ้า วันนี้เรามาปิดทริปที่อุทยานตรงนี้นะ
ห้วยน้ำดัง
ห้วยน้ำดัง
อะไรเอ่ย
จุดจุดชมวิวกิ่วลมนะ เมื่อคืนหนาวมากเลย
หนาวเมื่อคืน
สิบสองสิบสองหรือสิบสาม
สิบสาม
สิบสามเหรอเอ้ยย่า
โคตรเย็นเลย
เย็นมาก
ใครจะมาช่วงนี้แนะนำเลยนะนักท่องเที่ยวยังไม่เยอะเท่าไหร่
ใช่ บรรยากาศโคตร
กำลังนอนสบาย
ข้างล่างเป็นลานกางเต็นท์ใช่ไหม ใช่ไหมพี่เบนซ์
ไม่ใช่ครับ
เป็นเป็นอะไรครับ
เป็นจุดชมวิวเฉย
อ๋อเป็นจุดชมวิว
ข้างล่างเป็นจุดชมวิวเหมือนกัน
จุดชมวิวสวยมาก
ตรงนู้นของตรงนู้นอยู่ประมาณเต็นท์สองเต็นท์ครับของอุทยาน
ของอุทยานเหมือนกัน
เต็นท์นอนได้สองคน
ใช่ไหม
ใช่
อ๋อ เป็นไงพี่ไปเมื่อคืน
พี่ไปพี่ไป
เย็นสบายมากเลยครับ หลับสบายเลยครับ
หลับสบาย
แล้วพี่ภูสุดหล่อล่ะ
หนาวมากเลยครับ
หนาวมาก
เข็ดไหมเข็ดยัง
ยังครับ
ยัง
เดี๋ยวมาใหม่เดี๋ยวมาใหม่
วันนี้เราปิดทริปเป็นทีมเอ้ยน้อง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 สาวคนสวยอ่ะ
สาวคนสวย
อ่า bye bye
อ่าวันนี้ปิดแค่นี้ โอเคทริปหน้าเจอกันใหม่
จ้า bye bye